ครับ สวัสดีครับผมมื้อนี้ พามาทำเมนู คลิปต่อจากคลิปที่แล้วครับผมนี่ เมนู แกงอีลอก อีไลอีลอกอย่างเดียวเนาะใส่กับอิหยังมื้อนี้แกมกับหวาย
ไว้กับหน่อไม้
ขาอย่างเล็กน้อย
หวายกับ หน่อแหนง
อย่างเล็กน้อย
ครับอืม หวายที่อืม ว่าอยู่ข้างล่างนี่แหละแม่แป๋วมากครับ น้ำยานางคั่นครับผมนี่
เหยียดกันย่าง
ยาเด้อครับน้ำยานางนี่
เริ่มมาเมียดกันย่างหน่อยแกง
แกงเมียด
หลายอย่าง
อืม
บ่มีเห็ดเลยก็ใส่กัน
ก็สิเป็นข้าวเบียร์เนาะแม่นบ่นี่แม่นบ่
อืม
ข้าวเบียร์ครับ ข้าวสารใส่น้ำ
แล้วก็ตำหมอ
หม้อกับต้ม
แหนง
หน่อแหนงหน่อไม้โจดน้อยนะครับฟดบบบบบอยู่
ปวด
ไปมาที่นี่เอา ไหนวิธีการเฮ็ด ที่แรกอะ ลอกกาบลอกเปียกมันออกนะครับ ยังบ่คั้นแห้ง
โอ้
เนี่ย
หลอกหนังกัน
ลอกหนัง ใหญ่คักอันนี้ ไปให้เราเบิ่งคลิปที่แล้วกดกลับขึ้นเข้าไปในช่องไปเบิ่งได้เด้อครับผมนี่
ตอนใส่ปุ๋ยไปครับ
โอ้ขนาดซ้ำหญิงซ้ำนี่เนาะช่วยใส่ปุ๋ยบ่ห้าวเขียนบ่นี่ <laughs> ใส่ปุ๋ยได้บ่คือแม่วะ
จัก
นี่ครับ
ใส่ได้อยู่นี่ ซุ่มอยู่ไก่สองเปี้ยนไก่หยัง เป็นปุ๋ยเป็นหยังนอใหญ่เลย
อืม ขอบคุณนะครับ ซ้ำนี่ผมมือ
บรรยากาศ บรรยากาศอยู่หน้าฟ้ากับห้อง มันอยู่ตก
ฝนไหม้ฟ้าไหม้มันบ่นี่ น่ากลัวอยู่เด้เสียงฟ้าเสียงฝนนี่เอ้า
ห้องรุ่นที่ตกเลย
มันก็คือจั่งบอนเนาะ ข้างในมัน จักบอนบ่พ่อ ล่ะแต่ว่าอันมันสินัวๆเนาะ กินดิบบ่ห้ามกินดิบโดยเด็ดขาดเด้อนี่
ปากสิเบี้ยวทางก็งอนแล้ว
<laughs> เปียงในปากเบี้ยวทางกลางวัน
มันคัน
ปากเบี้ยวทางกลางวันนี่เองเหรอ
คนอีสานเขากินไปขั้นไปได้คุ้มเทศกิน
อืม
ดิบมันสิขั้นตอนต้มเหย็นน้ำหน่อยแกงคนนัว
อืม เอ้าต้มกินน้ำพร้อมบ่แม่
น้ำตัวอะไรได้ต้มต้ม
ฮาลคนเจ้าบ่เย็นนะ ฮาลคนเจ้าก็หักไปหักไปเลย
ปลายมันบ่ใส่บ่แม่นบ่
โอ้ยฮาลคนเขาหดยอดมันแต่บ่เคยกินหรอกวะ
อืม
ไทยผู้ไทยเขาเจ้าเฮ็ดกินเนาะ
อืมเขาเจ้าหดยอด
โอ้ยไทยผู้ไทยนี่ไทยผู้ไทยของแท้ผมอีแม่ <laughs> อีแม่คนผู้ไทยแม่นบ่ ฮึแม่
อืม
ครึ่งคนนะ
ลูกครึ่ง ผู้ไทยเด้อครับนี่เพิ่นบ่มีผู้เว้านำเพิ่นเลยบ่เว้า ภาษาผู้ไทยเพิ่น ผู้ไทยทางเขาวงแม่นบ่แม่ บ่ตอบกันเลยเนาะนี่เอ้า ผู้ไทยเขาวงมาอยู่หนองกรุงใหญ่ มาเฮ็ดแนวกินสู่กินครับผมมื้อนี้ ใส่หยังอีกแม่ซ้อนฟืนบ่ หวายหวายก็เป็นขมๆครับ กินดิบก็ได้อยู่แต่ว่ามันเดี๋ยวหน่อยใส่มันกลมกล่อมนี่ ก่อนที่เฮ็ดอาหารก็ต้องล้างมือให้สะอาดก่อนนะครับนี่ ถูกหลักอนามัยครับผมนี่ช่วงนี้ยังเป็น ข่าวไวรัสอันนี้อยู่นี่
ให้คลิปไป เพื่อนๆค่อยลืมเข้า ใกล้เกียรติ นี่นะ ทำที่ทำกิน
ใส่หยังบ้างครับอันนี้ ขอนั่งให้เด้อ ก่อน โอ้คุณครับบรรยากาศ
ไม่ค่อยฝากกับห้อง
บรรยากาศดีครับ นี่ ดู ไต่เงาเถียง
ล่อ ล่อทานต้มนั่นจังหน่อยเป็นเหม็นน้ำจังเลย
ตำยังตำบักพริกบ่ขอเบิ่งน้ำเนี่ยโอ้
อีลอกบ่ต้มซั่นบ่
การ
ต้มจังว่าล่อทาแต่ละอย่างแนว
ที่แรกว่าสิต้มอีลอกเด้น่ะ
เอียง
ต้มเย็นแต่ละอย่างเอาก็ได้เอามัน
ใส่ข้าวเบียร์
จังเฮ็ดแนวมาใส่เนาะ
พอแล้วล่ะขี้หมอมันสิไหลออก
ดำนอกขาวในเด้อแล้ว มากเลย
ดำนอกขาวในคือผ่านนะข้างนอกดำมันอย่าง ขอนั่งมือแล้ว น้ำอุ้ย ข้าวเบียร์ตำใส่กับบักพริกมันเผ็ดมั้งเนี่ย
ประเดี๋ยวมันสิบ่นัว
คุณตูคุณตู คุณตูครับผักคุณตู โอ้บรรยากาศที่เมืองนี่โอ้ยเย็นเย็นกายสบายจิตครับผมมื้อนี้บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา นาไข่ครับผมมื้อนี้นาไข่สตูดิโอ <laughs> เอา นี่ผมตำแล้วเทน้ำ อย่านางขันมาไว้เอ็นบ่แม่
อืมบ่ได้ใส่ส่วนผสม
นี่ขอ มึงโอ้ น้ำยาสมุนไพรจากธรรมชาติครับผม อืม เอาบัดนี้ทำอะไรต่อพ่อเอาหยังมา
นั่งตู้อ่ะ
เอาคุณตู่มาแล้ว
นั่งตู้ใส่นั่งหรอก
นะครับ นางตู่จากธรรมชาติ
โอ้ยอันนี้ก็บ่เอานี่เนาะ
มันนั่งหรอกนั่ง
ลูกโดดมานี่ ลูกโดด
นั่งตู้มันหอม
ลูกโดดเขียวครับผมเอาที่นี่แม่เฮ็ดให้เบิ่งนะ
ว่าถ้าเราต้มอยู่เนาะ จืดแล้วบ่หน่อไม้มันก็ได้
นี่ครับใส่อีหลอกลงไปต่อครับผมว่ามันใส่อันต้มอันนี้ต้มยินน้ำมันบ่แม่
อืม
เอาความคัน นี่ออกเดี๋ยวมันสิได้ปากเบี้ยวทางกับงอน
คือเดี๋ยวชนะนี่นะเรา กินใส่กินเลยนะ
เป็นไงว่าปากเบี้ยวแล้วทางงอน
ปากเบี้ยวมาทางกะงอนเดี๋ยว
<laughs> มันเป็นจังไงแม่
มันคัน
แม่ได้ใส่ดอกมันบ่
บัว
แม่เคยกินบ่ดอกมัน
อืม
มัน
กินกินถึงคนดอก
มันกันมันคันแห้งบ่แม่นบ่
ถึงคนกิน
อืม อันนี้ลูกโดดวันนี้คือสิต่ำมาอีกเนี่ยนี่
ลูกโดด
อืม ลูกโดดที่พ่อมากินให้เพิ่นกินผู้เดียวโลด เผ็ดเผ็ด นี่ผักขาผักแข้งพร้อมครับนี่ ชะอมนี่เนาะอันบ่
ใส่ไว้น้ำนิดนึง
ชะอม ใส่หวายน้ำจักก่อนี่หวายทำนี่ก่อเดียวบ่
สองยอด
สองหยอดสองก่อเอา คุณตูครับผม อี เรียงรายวัตถุดิบซีมกันนะเนาะโจทย์หน่อยหน่อไม้ส้มเขาเจ้าสิเฮ็ดหน่อไม้ส้มยินจักน้ำคือมันจังสิ เซาขมคือแม่
น้ำสองน้ำ
สูตรสูตรแม่นี่กินท้องน้ำมันบ่ อืม เอา <coughs> เบิ่งสูตรเพิ่นมาที่
นั่งใส่
น้ำย่านางภาษาไทยเขาก็เอิ้นย่านางบ่
ใส่จริงลิงดู
กินมาแล้ว
น้ำย่านาง กับเกลือ เกลือครับ ก็ หยัง ใส่พร้อมบ่ผงนัว
อืมน้ำหัวบ่
ใส่น้อยๆใส่น้อยๆใส่ นางเอกครับผม คุณหลอกกับ นางรอง นางเอกนางรอง ลงต้มเลยทีนี้ น้ำหน่อยใช่ไหม
ไม่นี่นี่นี่
ไม่ครกเนี่ยน้ำผุดเดียขาดประแดกความมนัวเลย ความยังให้กัน ก็คือตก
พริกเหรอ
ลูกโดด
ได้กระลุดลงหม้อ
นี่ครับ
โอ้อากาศเย็นดีเลย
หอมตัวเหนียว ผักขาผักแข้งค่ะ ใส่น้ำ
ในการเข้า
น้ำยานาง
การปรุง
ผสมกับเอียงก่อนนี่คือ ข้าวเบียร์
ข้าวเบียร์
<coughs> โอ้ ยันคือดำไปถึงอย่างว่าแล้ว ใส่ลงเจลาเขียวนะครับ ไว้ครับ
ใส่ในการขาได้เอาผักขากับผักตูใส่กับในการนะ
ขาผักขากับผักตูครับผม ใส่เบิร์ดเลยบ่
อืม
เอาครับบัดที่นี้ใส่ทั้งสองอันเล่นบ่
ใส่เลย
ขั้นตอนท้ายเลย
ใส่เลยขั้นตอนสุดท้าย ผักอีตูก็ผักขาครับ แล้วก็รอรอรอ
แกงรวมมิตร
จนมาฮอดมือนี่
ใส่หวายใส่อีลวกใส่หน่อไม้
โอ้ตักน้ำโซ่นะแม่น้ำคือเขียวดีแท้ คุณครับ โอ้น้ำเขียว น้ำยาสมุนไพร
พริกล้อกันหน่วยบักใหญ่
โอ้ จัดให้พ่อเลยพริกหลอนี่เด็ดเด็ดนี่ เพื่อนเป็นผู้กำมาไหมกินให้เบิดเลยนี่พริกหลอ นี่ครับผม กดเอฟเอฟกัดซุกแล้วกันชิมมากันนะแม่เป็นไง มาโซ่สูตรซื้อได้มือนี่พอได้มากินให้เบิ่งนะครับนี่ อืม
อืมแซ่บแซ่บ
แซ่บเนาะอ๋อ ครับผมก็ถึงเวลาสมมาพาควรนะครับถึกใจอย่าลืมกดไลค์ ซับสไครบ์กดแชร์ให้เด้อครับผม สำหรับมื้อนี้ขอขอบคุณที่รับชมกัน มาเนาะครับ ไปแล้วคลิปนี้บ๊ายบายครับ